สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาแนะนำว่านมงคลนะครับ ปลูกแล้วรวย เรียกทรัพย์เข้าการเงินมั่งคั่ง เจ็ดว่านมงคล ว่านมงคลชื่อความหมายที่ดี คนไทยนิยมนำมาปลูกเพื่อเรียกทรัพย์ กวักทรัพย์ ทำธุรกิจการค้า มั่งคั่ง ร่ำรวย ความเชื่อการนำว่านมงคลมาปลูก นอกจากเชื่อหรือชื่อเป็นมงคลแล้ว ยังถูกนำมาส่งเสริมเรื่องการเงินการทอง เสริมทรัพย์ต่างๆอีกด้วย ว่านมงคลเหล่านี้นิยมอยู่ในกระถาง และสามารถนำมาปลูกไว้ที่ทำงาน บ้านหรือร้านค้า เจ้าของธุรกิจต่างๆได้ด้วย ว่านมงคล กุศโลบายในทางร่ำรวย จริงๆแล้ว เราแค่ได้ยินชื่อต้นไม้เหล่านี้ก็จะแทบจะยิ้มตาม และเหมือนมีเงินมีโชคลาภมากองอยู่ตรงหน้าแล้ว การนำว่านมงคล ชื่อดีสามารถนำมาปลูกได้ หลายคนเชื่อว่า ว่านมงคลเหล่านั้นเหล่านี้ให้คุณส่งผลให้กับตัวเราเอง เจริญรุ่งเรืองมีโชคด้านการเงินการทองกวักความโชคดีต่างๆ ทำมาค้าขายที่ดีขึ้น เจริญรุ่งเรืองมากขึ้น ส่วนสถานที่ก็ไม่ยาก เพราะบางว่านเหล่านี้ส่วนใหญ่เหมาะกับการปลูกในกระถาง อยู่อาคารบ้านเรือนที่มีแดดแค่เล็กน้อย หรือตั้งไว้ที่ทำงาน ร้านค้า เพื่อเรียกความมั่งคั่งนั่นเอง ฉันมากับดวงจะพาไปส่อง ว่านมงคลเรียกทรัพย์เข้าเฮงเฮง ว่านมงคล กุศโลบายในทางร่ำรวย จริงๆแล้ว ผมก็อยากจะนำว่านต่างๆมาปลูกอยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าแต่ก่อนนั้นผมเคยปลูกแล้วนะครับ แต่ทีนี้ช่วงหลังๆก็ไปทำงานที่ต่างจังหวัดก็ไม่ได้ปลูก แต่ช่วงนี้นะครับบ้านก็เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเริ่มนำว่านมาปลูกนะครับ ซึ่งกำลังศึกษาแล้วก็ดูข้อมูลต่างๆว่าเราจะนำว่านหรือต้นไม้ที่เป็นมงคลต่างๆมาปลูกนะครับ ไว้ที่บ้านเราจะมีต้นอะไรบ้างนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับก็จะขอแนะนำเจ็ดว่านมงคลนะครับ มาปลูกไว้ประจำที่บ้านเรานะครับ ซึ่งก็เป็นการที่จะทำให้นะครับ ส่งผลต่อความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ซึ่งว่านนี้ก็เป็นความเชื่อมาตั้งแต่โบราณกาลแล้วนะครับ ปัจจุบันก็เป็นที่นิยมปลูกทั่วไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ทำงานร้านค้านะครับ สถานที่ต่างๆนะครับ ก็นิยมปลูกว่านกันอยู่แล้วนะครับผม นะครับ ซึ่งว่าน ที่ปลูกนี้นะครับ เราก็จะหาได้จากร้านที่เขาจำหน่ายทั่วไปนะครับ พืชพันธุ์ต้นไม้ต่างๆนะครับ เรามาทำความรู้จักกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผม อันดับที่หนึ่งนะครับ ว่านนางกวัก หรือว่านเรียกทรัพย์ ใบของว่านนางกวักจะมีลักษณะคล้ายใบโพธิ์มีดอกสีขาวตามความเชื่อ ว่านนางกวักมีเมตตามหานิยมต่อตัวผู้ปลูกมาก และถ้าหากเรานำว่านนางกวักมาปลูกไว้ในบ้าน บ้านนั้นก็จะกวักเงินกวักทองเข้าบ้าน มีโชคลาภอยู่อย่างสงบร่มเย็น และ ถ้าหากเป็นร้านค้าขาย ก็จะยิ่งเหมาะสมกับการค้าขายซื้อง่ายขายคล่อง คิดหวังสิ่งใด ก็สมปรารถนานะครับ ซึ่งว่านนางกวักนี้ก็เป็นที่นิยมปลูก ทั่วๆไปเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ ผมถึงนำมาจัดเป็นอันดับแรกเลยนะครับ เราก็จะสามารถที่จะมาปลูกได้นะครับ ชื่อก็เป็นมงคลนะครับ นางกวักนะครับ ก็นิยมมาทำ รูปบูชาต่างๆนะครับ บางคนก็เป็นแขวนคอนะครับ ก็เลย นำว่านนางกวักนี้นะครับ เป็นอันดับแรกนะครับผม อันดับที่สองนะครับ ว่านเศรษฐี มีหลายตระกูลอย่างว่านเศรษฐีเรือนนอก ว่านเศรษฐีเรือนใน ว่านเศรษฐีน้ำเต้าทอง ว่านเศรษฐีนางกวัก หรือว่านมหาเศรษฐี ลักษณะของใบแต่ละตระกูลก็จะแตกต่างกันไป ในที่นี้เป็นว่านเศรษฐี ที่มีใบ ทั้งความกว้างและใหญ่ ปลายเรียวแหลมและก้านสูง ออกดอกเป็นช่อสีขาว แบ่งเป็นช่อ ช่อละ แปดถึงเก้า ดอก ชอบแดดร่ำไร ความเชื่อเลี้ยงว่านเศรษฐี จะช่วย เรียกโชคลาภให้เข้ามาไม่ขาดสาย และถูกหลักตามฮวงจุ้ย นะครับ ซึ่งอันดับที่สองก็คือว่านเศรษฐีนะครับ ชื่อก็เป็นมงคลอยู่แล้วนะครับ เศรษฐีก็เป็นที่ต้องการอยู่แล้วนะครับ เป็นที่ต้องการของ คนทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ผมสำหรับว่านเศรษฐีนะครับผม ซึ่งเราก็จะสามารถนำมาปลูกเป็นอันดับที่สองได้นะครับ ว่านเศรษฐีนะครับผม ต่อมาอันดับที่สามนะครับ ว่านรวยไม่เลิกนะครับ มีลักษณะใบมีรูปหอก ปลายใบแหลมโค้งลง ดอกก็เช่นกัน มีลักษณะกลมสีขาว เป็นว่านที่เสริมเรื่องโชคลาภ แต่ชื่อก็น่าหามาปลูกแล้วใช่ไหมล่ะ ซึ่งว่านรวยไม่เลิกนี้ จะช่วยเสริมในเรื่องโชคลาภ กวักเงิน กวักทอง และงานต่างๆ การค้าขายที่มั่นคงขึ้น เราสามารถปลูกว่านนี้ไว้ที่ทำงานหรือที่บ้านก็ได้นะครับ ซึ่งก็เป็นว่านอันดับที่สามนะครับ ว่านรวยไม่เลิกนะครับ เราสามารถที่จะไปซื้อตามร้านนะครับ ที่เขาจำหน่ายได้นะครับนำมาปลูกเป็นอันดับที่สามนะครับผม อันดับที่สี่นะครับ ว่านมหาลาภ มีลักษณะใบเป็นรูปใบพาย มีความสั้น แต่ใบโค้งมนแหลม ดอกช่อ ออกตามซอกใบ กลีบดอกเชื่อมกัน เป็นรูปกรวย ดอกสีแดง เกสรสีส้ม หลายคนมองว่า ว่านมหาลาภนั้น มีลักษณะต้นและใบคล้ายว่านมหาโชค จนบางคนคิดว่าเป็นต้นเดียวกัน นอกจากนี้ว่านมหาลาภและว่านมหาโชคนี้ นิยมปลูกคู่กันจะดีมากนะครับ เพราะให้คุณเรื่องเมตตามหานิยมที่คล้ายกัน ปลูกด้วยกันส่งเสริมกัน และเกิดผลต่อผู้บูชาอย่างมาก เพราะหากปลูกแล้วจะเจริญงอกงาม สำหรับผู้ปลูกก็อาจจะมีโชค มีลาภใช้ในการเสี่ยงทายนะครับ ซึ่งว่านมหาลาภนี้ก็เป็นอันดับที่สี่นะครับ ที่ผมแนะนำมาให้ปลูกนะครับ ว่านมหาลาภนะครับ ซึ่ง ขอให้มีความมหาลาภ มหาลาภ มหาลาภ อันดับที่ ห้านะครับผมว่านมหาโชคนะครับ หลังจาก ว่านมหาลาภแล้วก็คือว่านมหาโชคนะครับ ที่ปลูกคู่กันได้จะมีลักษณะใบปลายแหลม ชอบใบมีคลื่น ก้านยาว มีสีเขียว ว่านมหาโชคนิยมปลูกในกระถางและตั้งในอาคารมากกว่ากลางแจ้ง ชอบแดดแบบร่ำไร ความเชื่อของการปลูกว่านมหาโชค เป็นว่านเมตตามหานิยม ดีต่อผู้ปลูก ทำการค้าขายมักขึ้น และมีเงินไหลเข้ามาตลอดนะครับ เราสามารถที่จะปลูกคู่กันได้เลยนะครับ ว่านมหาลาภ ว่านมหาโชคนะครับ เป็นอันดับที่ห้านะครับ ที่ผมแนะนำ ให้นำมาปลูก นำมาบูชานะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวยเงินทอง มีโชค มีลาภตามความเชื่อของคนนิยมปลูกว่านนะครับ อันดับที่หกนะครับ ว่านเสน่ห์จันทร์ขาว ความโดดเด่นอยู่ที่ก้านใบที่มีสีขาว ใบมีความเป็นรูปหัวใจขนาดใหญ่นะครับ สีเขียวเข้มและเป็นมัน หลายคนนิยมนำมาปลูกไว้ในกระถาง ในห้องที่ทำงาน หรือที่บ้านในตัวอาคารเป็นหลัก แต่ไม่นิยมปลูกกลางแจ้ง หรือที่ร้อนนะครับ เพราะว่าว่านเสน่ห์จันทร์ขาวจัดเป็นว่านมงคลประเภท เมตตามหานิยม เสริมเสริมโชคลาภ ความเชื่อนี้จะทำให้ผู้คนรักใคร่หลงไหล และที่สำคัญยังช่วยเรียกเงินและทอง ทำการค้าขายก็จะเริญรุ่งเรืองนะครับ ซึ่งว่านเสน่ห์จันทร์ขาวก็เป็นอีกว่านหนึ่งนะครับ ที่ ผู้ที่นิยมชมชอบในการสะสมปลูกว่านนะครับ เพราะว่าเป็นว่านทางเสน่ห์เมตตามหานิยมทำมาค้าขายนะครับ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองความร่ำรวยในทรัพย์สินเงินทองความเมตตามหานิยมต่อผู้คนพบเห็นนะครับ เป็นอันดับที่หกนะครับผม มาพบกับอันดับสุดท้ายนะครับผม อันดับที่เจ็ดนะครับ อันดับที่เจ็ดก็คือว่านเศรษฐีน้ำเต้าทองนะครับผม ลักษณะมีใบประดับรองรับช่อดอกย่อยสีเขียวใส กลีบม้วนเข้าหาโคน กลีบดอกสีขาวอมม่วง มีกลิ่นหอมอ่อนๆ ความเชื่อว่าว่านเศรษฐีน้ำเต้าทองนั้น เป็นว่านที่ให้คุณทางเมตตามหานิยม และยังเชื่อกันว่าช่วยปกปักรักษาบ้านเรือนให้พ้นจากอาเพศทั้งหลาย ความมงคลยังไม่หมดในแค่นี้ ยังช่วยเรื่องเรียกเงินทองให้ไม่ขาดมือ หรือหากพวกพวกเราพกหัวว่านติดตัว จะทำให้มีเสน่ห์เพิ่มขึ้นอีกด้วย นะครับ ซึ่งเป็นว่านในอันดับที่เจ็ดนะครับผม ว่านเศรษฐีน้ำเต้าทองนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ นี่เป็นเพียงความเชื่อนะครับ ในการปลูกในการเลี้ยงว่านมงคลทั้งหลายเหล่านี้นะครับ อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ ถ้ามันยังไม่เคยเกิดคุณกับตัวเอง แต่ว่าถ้าคุณปลูกแล้วดี ปลูกแล้วรวย มีทรัพย์นะครับ มีความมั่งคั่งเกิดขึ้น อันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแล้วนะครับ เพราะว่าการที่เราสะสมสิ่งไหนเราก็ต้อง หวังที่จะ ให้เกิดผลสิ่งนั้นนะครับผม ซึ่ง คลิปนี้นะครับก็ได้นำชื่อว่านมหามงคลนะครับ ที่เป็นมงคลมีความเมตตามหานิยม เกิดโชคเกิดลาภ ทั้งเจ็ดชนิดนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับว่านนี้ก็มีมากมายหลายประเภทนะครับ แต่ว่าผมแนะนำมาเพียงแค่เจ็ดชนิดเท่านั้นนะครับ เจ็ดประเภทเท่านั้นก็ยังมีอีกมากมายนะครับ ที่เราที่จะสามารถนำมาปลูกนะครับนำมาเลี้ยงนะครับ เราสามารถที่จะดูได้จากในอินเทอร์เน็ตใน YouTube นะครับ เพื่อที่จะ ศึกษานะครับ ในการเลี้ยงในการปลูกการบำรุงรักษานะครับ และผลทาง เมตตามหานิยมความโชคลาภนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ